ปู่โทนหลำแพ ผู้สื่อสารตำนานพระครูเทพโลกอุดร ปู่โทนหลำแพ เป็นชาวบ้านโพไซ อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เมื่อสมัยท่านยังเป็นหนุ่มน้อย ได้บวชเป็นสามเณรอยู่สามพรรษา และอุปสมบทเป็นพระภิกษุต่ออีกสองพรรษา ขณะที่บวชเรียนอยู่นั้น ปู่โทนก็สนใจในวิชาวิปัสสนากรรมฐาน ได้เคยศึกษาและปฏิบัติจากพระอาจารย์ผู้มีความรู้ด้านนี้หลายรูป ต่อมาแม้เมื่อได้ลาสิกขาออกมาครองเพศฆราวาสแล้ว ปู่โทนผู้นี้ก็ยังสนใจในวิชาวิปัสสนากรรมฐานอยู่ พยายามหาโอกาสออกแสวงหาสถานที่วิเวก เพื่อบำเพ็ญธรรมอยู่เสมอ ขณะที่ท่านมีอายุได้ประมาณสามสิบปี ครั้งหนึ่งก็ได้ออกไปแสวงหาที่วิเวกเพื่อบำเพ็ญ และในที่สุดก็ได้พบกับสถานที่ที่ต้องการแห่งหนึ่ง คือในถ้ำพระ ซึ่งอยู่หลังเขาช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ คืนหนึ่งขณะที่ท่านนั่งสมาธิอยู่ พอจิตได้อารมณ์เป็นสมาธิแน่วนิ่งแล้ว ก็บังเกิดความประหลาดขึ้น โดยมีพระภิกษุรูปหนึ่งได้ปรากฏให้เห็นในนิมิต ตามคำบอกเล่าของปู่โทนบอกว่า พระภิกษุรูปนั้นมีลักษณะเหมือนคนโบราณ แต่ผิวพรรณผ่องใส มีสง่าราศีน่าเคารพนับถือ ดูจากรูปร่างภายนอกแล้ว เห็นว่ายังหนุ่มอยู่ แต่ศีรษะมีหงอกขาวโพลน ครั้นได้เห็นพระภิกษุรูปนั้น ปู่โทนก็เข้าใจว่า คงจะเป็นพระอาจารย์ทางวิปัสสนากรรมฐาน ผู้มีญาณวิเศษ สามารถถอดจิตมาสนทนากันได้ในนิมิต และการมาของท่านก็คงจะมาเพื่อสนทนาธรรม หรือช่วยชี้แนะข้อธรรมกรรมฐานที่ท่านติดขัดอยู่ ปู่โทนจึงได้เรียกถามท่านไปในนิมิตว่า พระคุณเจ้าเป็นใคร พระภิกษุหนุ่มผู้สง่าราศีน่าศรัทธายิ่งรูปนั้น ก็ตอบให้ทราบว่า ท่านคือหลวงปู่เทพโลกอุดร เป็นพระธุดงค์อาศัยอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร และอยู่ในถ้ำเป็นวัด ที่มานี่ก็เพื่อต้องการจะมาชี้แนะธรรม และข้อปฏิบัติบางอย่าง เพราะเห็นว่าอุบาสกโทนยังปฏิบัติไม่ถูกต้อง ปู่โทนได้ทราบอย่างนั้น ก็ปลื้มปิติยิ่งนัก ที่จะได้มีอาจารย์ผู้มีความรอบรู้ มีคุณวิเศษเลิศล้ำ มาเมตตาชี้แนะข้อธรรมให้ ซึ่งบัดนั้น ปู่โทนไม่ได้ทราบว่า หลวงปู่เทพโลกอุดรที่ว่านั้นเป็นใครมาจากไหน เพราะว่าท่านไม่เคยได้พบเจอ หรือได้ยินได้ทราบกิตติศัพท์มาก่อนว่า ท่านผู้นี้อยู่ที่ไหน แต่ปู่โทนก็ยินดี ที่จะน้อมรับคำแนะนำ เรื่องการวิปัสสนา จากพระภิกษุผู้มาอย่างแปลกประหลาดรูปนี้ หลังจากนั้นหลวงปู่เทพโลกอุดร ก็มาชี้แนะวิธีทำกรรมฐาน ให้กับปู่โทน อธิบายจนปู่โทนเข้าใจดีแล้ว ก็หายวับไป ปู่โทนกลับคืนสู่อารมณ์ปกติ แต่ก็ยังจำเหตุการณ์นั้นได้ติดตา และยังปลื้มปิติไม่หาย ปู่โทน ได้รับคำแนะนำนั้นมาปฏิบัติ จนเห็นผลในเวลาไม่นาน ครั้นบำเพ็ญกรรมฐานอยู่ที่นั่นพอสมควรแล้ว ปู่โทนก็กลับมาอย่างบ้าน เพื่อประกอบสัมมาอาชีพ เลี้ยงครอบครัวต่อไป แม้ว่าปู่จะกลับมาอยู่บ้าน แต่ก็ไม่เลิกทำกรรมฐานเสียเลย ยังคงบำเพ็ญอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ก็น้อยกว่าเวลาไปบำเพ็ญในที่วิเวก ตามป่าเขาลำเนาถ้ำเท่านั้นเอง หลังจากนั้น ปู่โทนก็ได้หาโอกาสไปบำเพ็ญธรรมที่ถ้ำพระนั้นอีก และก็ได้พบพระอาจารย์ในนิมิต ที่ท่านรู้จักในนามหลวงปู่เทพโลกอุดร มาคอยชี้แนะข้อธรรมะให้กับท่านอีก และสอนในระดับสูงขึ้นสูงขึ้น ปู่โทนไปอยู่ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์ในนิมิต อยู่นานพอสมควร จนกระทั่งวันหนึ่ง พระอาจารย์หลวงปู่เทพโลกอุดร ก็ได้บอกกับลูกศิษย์ คือปู่โทน ให้ถอดจิตออกจากสมาธิแล้วลืมตาขึ้น บัดนั้นเอง ปู่โทน ศิษย์ผู้ที่เคยได้แต่เห็นอาจารย์เพียงในนิมิตเท่านั้น ก็ได้เห็นพระอาจารย์หลวงปู่เทพโลกอุดรด้วยตาเนื้อจริงๆเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เพราะว่ารูปร่างลักษณะของพระอาจารย์หลวงปู่เทพโลกอุดร ที่ศิษย์ปู่โทนได้เห็นด้วยตาเปล่าในขณะนั้น เหมือนกับที่ได้เห็นในนิมิตอย่างไม่ผิดเพี้ยนเลย เพราะเหตุนี้เอง ในเวลาต่อมา ปู่โทนจึงเชื่อว่า หลวงปู่เทพโลกอุดรนั้น ท่านยังไม่ได้มรณภาพ ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ท่านอยู่ในที่ของท่าน และไม่ค่อยจะปรากฏตัวให้ใครเห็นง่ายๆคนที่จะได้เห็นเท่านั้น จะต้องเป็นผู้มีบุญวาสนา หรือเคยมีบุญเกี่ยวข้องกันมาแต่ชาติปางก่อน ตั้งแต่นั้นมาการเรียนการสอนจึงได้ดำเนินมาทั้งในนิมิตและภาพจริงๆวิชาความรู้ที่หลวงปู่เทพโลกอุดรได้ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ปู่โทนในตอนนั้นนอกจากจะเป็นวิชาเกี่ยวกับการนั่งวิปัสสนากรรมฐานแล้วท่านยังได้สอนในเรื่องเวทมนต์คาถาพอท่านสามารถกำหนดจิตทราบได้ว่าปู่โทนต้องการจะเด่นในทางฤทธิเดชและนอกจากนั้นแล้วท่านยังได้สอนในวิชาแพทย์แผนโบราณการใช้ยาสมุนไพรต่างๆประกอบยาให้ด้วยซึ่งในเวลาต่อมาปู่โทนได้วิชาความรู้เหล่านี้มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากการถูกทรมานด้วยโรคร้ายและนอกจากนั้นแล้วท่านยังได้เป็นผู้เชี่ยวชาญและแนะนำการวิปัสสนากรรมฐานให้แก่บุคคลทั่วไปถือได้ว่าท่านเป็นวิปัสสนาจารย์ที่เป็นฆราวาสผู้มีความรอบรู้คนหนึ่งเมื่อครั้งที่อยู่ศึกษาวิชาต่างๆกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นปู่โทนได้เปิดเผยถึงประสบการณ์ที่ท่านประทับใจมากอย่างหนึ่งและผู้เขียนเห็นว่าเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดยิ่งนักแต่เมื่อนำมาเล่าแล้วท่านผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแต่ท่านขอให้ใช้วิจารณญาณพิจารณาเอาเองเรื่องที่ว่านี้ก็คือเรื่องที่หลวงปู่เทพโลกอุดรได้พาศิษย์คือปู่โทนไปท่องป่าหิมพานต์หลังจากที่ปู่โทนได้ศึกษากรรมฐานปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์หลวงปู่เทพโลกอุดรจนมีความสามารถพอสมควรแล้ววันหนึ่งหลวงปู่เทพโลกอุดรได้บอกกับปู่โทนหลำแพผู้เป็นศิษย์ว่าอยากจะไปเที่ยวป่าหิมพานต์ไหมปู่โทนได้ยินดังนั้นก็ตกใจเล็กน้อยเพราะคิดว่าป่าหิมพานต์อาจจะไม่มีอยู่จริงพอเท่าที่ทราบมาจากการศึกษาพุทธศาสนาก็พอจะทราบว่าป่าหิมพานต์ที่ว่านี้ก็คือป่าในเขตหนาวซึ่งก็อยู่ในแถบเทือกเขาหิมาลัยโน่นแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ยังไม่เคยได้ยินได้ทราบว่ามีใครได้เคยไปเที่ยวป่าหิมพานต์นั้นมาก่อนจึงพากันคิดว่าป่าหิมพานต์เป็นเพียงแต่ฉลากสถานสถานที่แห่งหนึ่งที่กล่าวถึงในพระเวสสันดรชาดกซึ่งถือเป็นนิยายปรัมปราหรือเทพนิยายทางตะวันออกก็ว่าได้คิดไม่ถึงว่าจะมีอยู่จริงและสามารถที่จะไปเที่ยวได้แต่อย่างไรปู่โทนก็ศรัทธาและเชื่อมั่นในความเหนือธรรมดาของพระอาจารย์รูปนี้ปู่จึงคิดว่าอาจารย์ไม่ได้พูดเล่นเป็นแน่จึงตอบไปว่าอยากไปขอรับ ถึงแม้ว่าจะตอบรับไปแล้ว แต่ปู่โทนก็ยังไม่วายสงสัยว่า พระอาจารย์จะพาตนไปที่นั่นได้อย่างไร ทางนี้ก็เพราะว่าตนยังคิดไม่ออกว่า เจ้าป่าหิมพานต์ที่ว่านั้นเป็นอย่างไรกันแน่ ต้องไม่ใช่อยู่ใกล้ๆแน่ และที่สำคัญ การเดินทางไปที่นั่น ต้องไม่มีการคมนาคมที่สะดวกสบาย เหมือนกับการเดินทางไปสู่ถิ่นเจริญอื่นๆเป็นแน่แท้ เพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้น ก็คงจะมีใครต่อใคร ดั้นด้นเดินทางมาถึงแล้ว และคงจะมีคนกลับมาเล่าสู่กันฟังบ้างแล้ว ปู่โทนจึงได้ถามหลวงปู่เทพโลกอุดรว่า จะไปที่นั่นกันอย่างไรหรือขอรับ หลวงปู่ตอบว่า จะให้ปู่โทนขี่หลังท่านไป ปู่โทนก็สงสัยอยู่ว่า จะเป็นไปได้อย่างไร จะให้ศิษย์ขี่หลังหอบไปอย่างนั้นหรือ แต่ท่านก็เชื่อว่า อาจารย์ผู้เลิศด้วยฤทธิ์และอภิญญาเหนือโลกท่านนี้ จะต้องพาตนไปยังที่ป่าหิมพานต์นั้นได้อย่างแน่นอน จึงไม่ได้ซักไซ้ให้ความมากมาย เมื่อตกลงกันเช่นนั้นแล้ว หลวงปู่เทพโลกอุดร ก็ได้นัดแนะวันที่จะนำศิษย์เอกเดินทางไปชมป่าหิมพานต์ว่า จะไปกันในอีกเจ็ดวันข้างหน้า พร้อมกันนั้น ท่านก็ได้กำชับบอกศิษย์เอกว่า ในวันนั้นให้แต่งกายนุ่งขาวห่มขาว และเมื่อเดินทางไปถึงป่าหิมพานต์แล้ว ก็ให้สำรวมกาย วาจา ใจ อย่างเคร่งครัด อย่าตื่นกลัว และห้ามซักถามใดๆ ในที่สุด วันกำหนดการเดินทางไปท่องป่าหิมพานต์ก็มาถึง วันนั้น ปู่โทนแต่งกายด้วยชุดขาว ตามที่หลวงปู่เทพโลกอุดรสั่ง หลังจากนั้นก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาไปทั่วสากลโลก ออกจากสมาธิแล้ว ก็ได้นั่งรอการมาของหลวงปู่เทพโลกอุดร แต่เพียงนึกเท่านั้น หลวงปู่เทพโลกอุดรก็มาปรากฏกายอยู่ตรงหน้า มาถึงแล้ว หลวงปู่เทพโลกอุดรก็ได้ซักซ้อมความเข้าใจกับลูกศิษย์อีกครั้ง โดยถึงการปฏิบัติเมื่อเดินทางไปถึงป่าหิมพานต์ ครั้นซักซ้อมกันเข้าใจดีแล้ว หลวงปู่ก็เอาผ้าสีดำผืนหนึ่ง ปิดตาลูกศิษย์เอก จากนั้นก็ให้เกาะหลังท่าน พาหายไปจากที่นั่น ในขณะที่เดินทางอยู่นั้น ปู่โทนจึงไม่ได้เห็นอะไรเลย เพราะมีผ้าปิดตาอยู่ แต่เมื่อพาไปถึงที่หมาย หลวงปู่ก็แก้ผ้าดำที่ปิดตาศิษย์เอกอยู่ จากนั้นปู่โทนจึงได้เห็นอะไรต่อมิอะไร ในดินแดนมหัศจรรย์แห่งหนึ่ง ต่อมาปู่ท่านได้นำมาเปิดเผย เห็นต้นไม้ใหญ่สูงมาก แผ่กิ่งก้านสาขาทึบ คล้ายกับต้นมะม่วง ใบยาวคล้ายใบกล้วย ออกดอกออกช่อ ห้อยตรงเตงเป็นร่างผู้หญิงสาวสวยมาก สวยคล้ายนางฟ้า ดอกหนึ่ง มีผู้หญิงสาวสองคน ห้อยตรงเตงอยู่ด้วยกัน บางดอกก็เพิ่งจะเป็นตัวตน งอตัวคล้ายกับทารก งอตัวอยู่ในท้องแม่อย่างนั้น ท่านพระครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ไม่ได้บอกว่าเป็นต้นอะไร แต่ฉันก็รู้ได้ทันทีว่า นี่คือต้นดอกนารีผลในป่าหิมพานต์ ในเวลานี้ได้มาถึงป่าหิมพานต์แล้ว เป็นเรื่องอัศจรรย์มาก ฉัน ปู่โทน ตะลึงตะลานไปหมด เอามือขยี้ตาตัวเองว่า ตาฝาดไปหรือเปล่า ก็ไม่ได้ตาฝาด หยิกเนื้อหยิกตัวเอง ก็เจ็บ ไม่ได้ฝันไปเลย นารีผล แขวนตรงเตงดาดดาน เต็มไปหมดทั้งต้น ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปหมด หอมเหลือเกิน หอมอย่างเครื่องหอมที่ไม่มีในโลก ฉันเคลิบเคลิ้มงงงวย หัวใจอย่างนี้ รู้สึกเหมือนจะลอยออกจากร่าง ใต้ต้นนารีผล โล่งเตียนสะอาดสะอ้าน คล้ายมีคนกวาดไว้เรียบร้อย อากาศหนาวเย็นมาก รู้สึกว่าเป็นเขากว้างมาก มีภูเขาสูงๆล้อมรอบ ยอดเขามีหิมะปกคลุม นารีผลนั้นไม่เห็นพูด แต่รู้สึกว่ามีชีวิตจิตใจ สวยจริงๆ เคลิบเคลิ้มเกิดอารมณ์เสน่หารันจวนใจ จนรู้สึกใจวิววิว จะขาดรอนเสียให้ได้ตรงนั้น เลยต้องรีบกลับ เรื่องเล่าในตอนนี้ของปู่โทน ได้กล่าวสัมภาษณ์กับนักเขียนท่านหนึ่ง คือคุณสิทธา เชตวัน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ